กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้เด้อนะครับพี่น้องครับ รายการคุยและข่าวออกอากาศทาง YouTube ช่องตามติดชีวิตอีสานโดยกับผมทิดแดงคนไค เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับข้อมูลแนวทาง ตัวเลขที่น่าสนใจต่างๆจากหลายสำนักหลายอาจารย์หลายแหล่งข้อมูลเพิ่นเอื้อเฟื้อแบ่งปันมา พอกันคลิปนี้ สิบสี่นาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับของวันที่สิบมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิพาพี่น้องมาฟังข้อมูลแนวทางของคุณแม่มุกดาหารนะครับเลขปู่นาคเด้อสำหรับงวดนี้สิบเจ็ดมกราคม หกเก้านะครับพี่น้องครับ ทั้งข้อมูลภาพและข้อมูลเสียงพี่น้องสิได้รับชมรับฟัง ในคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายตัวเลข การออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครับเป็นจังไดแน่แม่
อยู่บ้านบ่
อยู่บ้านอยู่ป้าดพี่น้องหมานหลายบ่ครับ
มันอยู่เบิดบ้านเบิดมือ
โอ้ยงวดที่ผ่านมาบ่ได้ลงข้อมูลแม่เลยแม่นเหรอ มันนั่นพอดีว่าช่วงวันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สองนี่มันแดดนั่นงานยกเสาฟ้าแม่
เออบ่เป็นหยัง
ครับ
แต่ว่าพวกซุ่ม เอฟ ซี เพิ่นก็ถืออยู่เพิ่นโทรมาก็ได้
ครับแม่
พวกบ้านก็ถือเบิ่นเมื่อคืนนี่เลขเล่าเนี่ยแม่ซื้อแต่หาสองมาออกสองหานี่หกโต
เพิ่นหมานทั้งลาวทั้งไทยที่สั่นเมื่อวานนี่
จ้าพวกเพิ่นกักเพิ่นก็มันทั้งลาวทั้งไทยเพิ่นให้เลขมาเนาะ
โอ้ย
บัดนี้แม่ว่าอยากให้เจ้าลงล่างหัวเลขไว้โตของปู่นาคเนี่ย
ว่าจังไดแน่แม่เป็นจังไดแน่
อัน แม่ตั้งเทียนมือเลขออกเมื่อวานนี่เลขออกแล้วแม่ก็เลยตั้งเทียนต่อ
ครับ
เพิ่นก็เลยให้เป็นปลาน้อย
ปลาน้อย
เลขปลาน้อยมีศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สี่หนึ่งแปดหนึ่งในหน้าตา
สี่หนึ่งแปดหนึ่ง
จ้า บัดนี้ มันก็ยังบ่ฮู้ว่าเป็นบนหรือเป็นล่างแล้วให้สัตว์เดียวนะ
ครับ
บัดนี้เฮากันบนไว้หั่น
ครับ
สี่ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์หนึ่ง
หลักศูนย์หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เออบัดนี้ ตัวสี่หนึ่งนี่เอา เจ็ดสหันเอาเจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
แต่ก็ แปดหนึ่งเนี่ยเอาศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
เออแม่ว่าเลขมันมีศูนย์เบิ่งเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยมันมีศูนย์นะ
ครับ
บัดนี้แม่ก็เลยมาเสี่ยงเขียนเสี่ยงเมื่อคืนนี่
เออ
เสี่ยงเอาคันสิให้หลักศูนย์บ่หรือว่าหลักสี่ก็ให้เฮ็ดให้เบิ่งแม่ว่า
ครับ
คันสิโผดเพิ่นอีกเพราะว่าคัน เอฟ ซี เพิ่นส่งมาเนี่ยแม่ก็สิเลี้ยงสิไหว้ให้อยู่แม่ก็เลยบอกเพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลย มาหาแม่มาเพิ่นแล้วว่าโตนั้นตำเมียงให้เฮากินแหน่เทิงปูเทิงยาหั่นล่ะ
ครับ
เบิดกูองค์เลยตำเมียงสิสั่งอีกไว้ปีใหม่เนี่ยบ่พันได้กินหยังเพิ่นว่า
โอ้
ก็บ่พันได้กินแหน่ลูกบ่พันได้เลี้ยงว่าคันบ่ถืองวดนี้ลูกบ่เลี้ยงก็เลยเว้านำเพิ่นแนวนี้นะ
ครับ
มื้อปีใหม่แม่ก็บ่ได้แต่งผ้าขาวผ้าหยังให้เพิ่นนะ
ครับ
อยากเบิ่งเลขออกซะก่อนว่ะ บัดนี้ เพิ่นน่ะว่าจะกินตำเมียงเดี๋ยวนี้ตำเมียงโบราณน่ะเฮ็ดให้กินแหน่หัวสิไข่นั่นลาวละว่านะ
โอ้ ครับ
เออแม่ก็เลยไปเอาหัวสิไข่น่ะมาซอยตำให้เพิ่น ตำตำจนมุนจนหยังน่ะสิเอิ้นคนมากินคนน่ะมาเต็มเฮือนแม่อยู่หน้าบ้านแม่น่ะเต็ม
ครับ
เออ บัดนี้ก็ตักออกมาบัดนี้ตักยายกันกินนั่นน่ะบ่ได้ใส่ผ้าขาวเพิ่นว่าบ่ให้ใส่ผ้าถาดเพิ่นว่าให้ใส่ถ้วยแล้วว่างว่างไปตามหน้าบ้านนั่นเพิ่นว่า
โอ้
แม่ก็จะใส่ถ้วยน้อยๆถ้วยน้อยๆว่างว่างไปวางสิบถ้วยนี่ล่ะ
ครับ
อืมเขาเจ้าก็ได้กินพวกกินแม่ก็กินแล้วเขาเจ้าตักออกมาบัดสิกินน่ะเป็นลาบป้าเด้ บ่เป็นเมียงมันน่ะ
เอา
เป็นแบบว่าเฮาลาบปลาตองลาบแล้วน่ะนะ
โอ้ ครับ ครับ
เออก็เลยว่าเอ้าปู ย่าอยากกินตำเมียงมันหาสิกินคือเป็นป้าเอาก็เฮาก็ให้โตเฮ็ดป้าให้กินเนาะเพิ่นก็ได้ว่า
โอ้
ตำมันมุนๆแหละเพิ่นว่าจังซี่แหละ
ครับ
บัดนี้ โคกน่ะมันเป็นหยังแม่เคยให้อยู่นั่นเจ้าเอาบ่ได้บ่โคกน่ะเอาได้อยู่แม่ก็เลยว่านะคันเอาได้นะเอาตัวนี้เด้อเราเลยว่า
ครับ
งวดงวดสิมานี่ให้เอาตัวนี้แล้วเราว่าสินะแม่ก็เลยหูเมื่อสีแดง
โอ้ ครับ
สีแดงอันหูเมื่อแล้ววันนี้แม่นิ่นในศูนย์หนึ่งเลย
เน้นศูนย์หนึ่ง
นิ่นศูนย์หนึ่งก็กลับเอาแล้วบนล่างก็คูณเอาแล้วไผก็จะตรงได้เด้เนาะ
ครับ <chuckles>
ปีนี้น้ำเพิ่นกะ ซุ่มทีหนึ่งแปดหนึ่งเขาเอาเป็นร่องซะ
ครับ
ตัวของปูนาดนี่นิ่นศูนย์หนึ่งนิ่นแบบศูนย์หกเลยนะ
อืม ครับ
อืม บัดนี้ พุ่นละเพิ่นว่าบ่ได้มาอีกได้เพิ่นว่าพุ่นน่ะมือสิออกหมอสิออกสิมาใหม่เพิ่นน่ะ
โอ้
บัดนี้พาเบิ่งมือสิออกว่าแม่เสียงฝันนี่เพิ่นสิให้ฝันหยังน่ะแม่สิโทรหาอีกคนนึง
ครับแม่
เออแต่ว่าซื้อตัวนี้แล้วแม่เขาไปผ่านมื้ออื่นแม่ก็สิหาซื้อไว้อยู่จักสิบใบ
ลอตเตอรี่ก็ได้
อืมลอตเตอรี่ศูนย์หนึ่งนี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้แม่เบิ่งคักเพิ่นก็ย้ำแม่แล้วว่าให้เอาตัวนี้แล้ววะ
ครับ
เพราะว่าแม่เคยฝันจังซี่น่ะมันสิออกศูนย์หนึ่งฝันโคกหินโคกตำโคกตำสากนี่นะ
โอ้ ครับ
อืมมันมาแล้วโคกก็งามงามเนาะโอ้ยลาบปลาก็บ่ติดอันตำเมียงก็บ่ติดโคกโคกซะมางามแท้เพิ่นก็เลยว่าให้เอาไปเก็บไว้เพิ่นว่าแม่ก็ได้ล้างเขามาเก็บไว้ในเฮือนนะ
ครับ
คนก็เต็มมันก็สิเข้าบ้านเลขที่แม่นั่นแหละ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์นี่ล่ะติ
อืมมันนี่นี่แหละแม่นิ่นศูนย์หนึ่งแบบซั่วๆเลยแบบศูนย์หกวันกี่เนี่ยศูนย์หกวันกี่เนี่ยเสียงซื้อศูนย์หาหกมากับหกสามเนาะฟันว่าตำรวจมาจับเนาะ
ครับ
ว่าตำรวจจับน่ะมาเสียงเสียงเลยลูกหลานชายลงมามาเดี๋ยวเพิ่นจะซักลายเสื้อมาเสื้อเพิ่นบ่ใส่ใส่กางเกงมาแล้วมาพีดกับแม่กับยานะแบบเอาข่อยให้เพิ่นว่าคือซักเสื้อมันมึงไปเป็นทหารมึงสิเฮ็ดได้แล้วห้อยเฮามักเฮาซักสิเป็นหยังมันละพีดกับยานะ
อืม โอ้
อืมว้ายศูนย์หกเลยสู้ไอ้เลขนี่วะ
<laughs> แม่นอีหลีเนาะแม่เนาะ
เออคากบัดมือสิออกนี่ข่อยโทรหาเจ้าบ่เห็นรับไปไล่บอกอยู่ว่าฝันขี่รถคันเก่าโอ้ยหกหนึ่งสี่กูนี่ได้สี่หนึ่งหกกูนี่ได้สู้โดยแล้วก็ได้
ครับ ผมก็มื้อเลขออกก็ได้พิมพ์
เออ
พิมพ์ลงให้พี่น้องเบิ่งในชุมชนแม่ก่อนเลขออกประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ อย่างขี้ร้ายก็พอได้เว้าก่อนเลขออกจั่งซี้นะ
จ้า จ้าจ้ามันก็ไผจะเล่นก็สิได้เนาะ
ครับ ครับผม คันผู้เพิ่นทันก็ได้ โอ้ย ผมปีใหม่ปีนี้ติดภารกิจยุ่งยากอีหลีแม่ก็เลยบ่ได้เว้าสู่พี่น้อง
เออ เออเอาเอา จักหน่อยก็สำบายหรอก <laughs> จ้ามีภารกิจก็คอยเคลียร์ไป
ครับแม่ ครับแม่
เมื่อคืนเขาก็ถือเหล้าแล้วอยู่เฮือนงานก็พากันโห่อยู่ตั้ง <laughs> มันถือทั้งลาวทั้งไทยเด้
<laughs> ปีใหม่นี้ปีหกเก้าก็ให้พาพี่พาน้องมีโชคมีลาภเบิดปีเด้อแม่เด้อ
จังว่าเนี่ยเดี๋ยวเอาพาเพิ่นโผดเพิ่นพายก็ได้อีกเนาะ
ครับ
จ้าอ่าร่วมทำนี่ล่ะที่แรกคุณแดกบัดมอมือแม่สิโทรหาเด้อ
ขอบพระคุณครับแม่ครับ สวัสดีครับ
จ้าจ้า
ทิดแดงคุยกับแม่เพิ่นตั้งแต่วันที่สามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลังจากที่พอดีว่าไปเก็บเต็นท์เนาะ เก็บเต็นท์เก็บหยังเมียนของวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่แม่เพิ่นแบ่งปันมานี่เป็นชุดต่องวด ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่ง สามตัวสี่ศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่งกับ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เพิ่นเน้นที่ศูนย์หนึ่งเด้อ อันนี้คือชุดต่องวดของเพิ่นพี่น้องผมนะครับ แล้วล่าสุดคุยกับแม่เพิ่นวังใดนั่นพี่น้องครับ วังชั่วโมงสองชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย ล่าสุด แม่เพิ่นว่าจังซี่นะครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับแม่ครับ
ฮัลโหล
ครับแม่
อยู่บ้านบ่
อยู่บ้านอยู่ครับแม่ ว่าจั่งใดน้อ
เอออันแม่ว่าจะบอกให้เจ้าฟังอันปู่เพิ่นมาคืนนี่
ครับผม
เพิ่นว่ามันเพิ่นไปเบิ่งน่ะเลขออกบ่แม่นมื้อแล้วว่ะ
โอ้
มันออกวันที่เท่าใด
วันที่สิบเจ็ดเหรอครับ
สิบเจ็ด
แม่น วันเสาร์แม่
แสดงว่าบ่แม่นมื้อดีเนาะ
ครับ มันก็สิบ่แม่นมื้อมันเออธรรมดามันออกสิบหกเนาะ
เออธรรมดามันคือเพิ่นว่าปู่ไปดูแล้วมันออกไม่ถูกวันแล้วว่ะ
โอ้ ครับ
เฮาสิยกเลิกอยู่บ่ซุมเพิ่นเอาให้นะ
ฮ้วย คันเพิ่นว่ามันบ่แม่นก็สิได้เลิกแหล้วแม่
เฮายกเลิกเนาะอันตัวนั้นเนาะ
ครับ
หรือว่าเฮาลงไว้หรือว่าบ่ทันได้ลงบ่
ครับแม่ ผมบ่ทันได้ลง
จ้ะบ่ทันได้ลงบ่
เออ คันซั้นรึเลิกโลดบ่
เออคันบ่ทันได้ลงนั่นยกเลิกซะก่อนซั่นคือเราเว้าเนี่ย
ครับผม
อันเพิ่นว่ามันออกไม่ถูกวันเนี่ยมันไม่ออกดอกเราอะเอาตัวใหม่เราเราเว้าเดี๋ยวนี้นะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นว่าเปลี่ยนใหม่นะลูกมันไม่ถูกหรอกมันไม่ถูกวันเอาตัวใหม่ของเรานี่ซะเลยเราให้เลขสิงโต
น้ำสิงโต
สิงโตมีศูนย์ห้า
ศูนย์ห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
แปดห้า
แปดห้า
เออตัวของปูนี่เพิ่นนิ่นอยู่ในสี่ห้าซุมอื่นเราบ่นิ่นเราบ่วงกลมให้นะ
โอ้ ครับ
บัดนี้สี่ห้านี่แม่สิตั้งกันสามโตเบิ่งเราก็บ่บอกว่าบนว่าล่างนะ
ครับ
เฮากันสามเฮากันสามโตไว้นี่หนึ่งสี่ห้าซะที่แดง
หนึ่งสี่ห้า
แล้วก็ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สี่ห้า
เออบัดนี้ของพวกปูขาวกับอันแม่นางนอนน่ะยังเอาไว้ตัวเดิมเด้อแม่นางนอนห้าห้าอืมเราว่ามันเบิ่นเราว่านั่นนี่นะ
ห้าห้า โอ้ ครับ
บัดนี้ของยากับของปูขาวนั่นเอาสิบเจ็ดไว้
หนึ่งเจ็ด
เออมีซ้ำนั่นเนี่ยเราให้หนึ่งเจ็ดเราให้แนะนำกุ้งนะหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งอยู่ในน้ำกุ้ง
โอ้ ครับผม
เออแต่เพิ่นเน้นไว้หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่แหละเพิ่นเน้นไว้ตัวนี้เพิ่นขีดทับกากบาทนะเอายกไว้ซ้ำนี่แหละคันเพิ่นเปลี่ยนแปลงกันในหอนมือจังเว้ากันใหม่แต่ว่าของปู่นาเพิ่นเปลี่ยนแปลงแล้ว
ครับพี่น้องครับ ล่าสุดแม่เพิ่นว่าปู่เพิ่นบ่ฮู้ว่ามันมันออกผิดมือว่าซั่นเออเพิ่นก็เลยให้เป็นชุดใหม่มานี่ล่ะศูนย์ห้าสี่ห้าแปดห้าแม่เพิ่นตั้งสามตัวหนึ่งสี่ห้ากับศูนย์สี่ห้าอันนี้คือเลขปู่นาคนะครับแม่เพิ่นว่าชุดต่องวดนั่นคันทิดแดงบ่ทันลงก็เอาชุดใหม่นี่เลยเด้อเพิ่นว่าจังซั่นนะครับแต่ว่าทิดแดงก็เนาะแต่เก่าของคุณแม่มุกดาหารนี่คันใบใดยกเลิกหรือว่าคันแม่นเพิ่นซื้อแล้วเพิ่นถอนเนี่ยมันมักสิมาซั่นเด้ทิดแดงก็ขออนุญาตเอาสู่เบิ่งเนาะนะครับทั้งใบต่องวดและก็ใบนี้นะครับที่ปู่เพิ่นว่าอ่าให้มาเป็นเป็นงวดใหม่เนี่ยให้มาเป็นชุดใหม่เนี่ยนะครับพี่น้องครับเพิ่นว่ามันบ่ออกมือเก่าเพิ่นว่าจังซั่นนะครับอันนี้เป็นเลขปู่นาคเด้อและก็ส่วนว่าเลขแม่นางนอนนะครับเลขแม่นางนอนและก็เลขอ่าย่านาคปู่ขาวเนี่ยนะครับก็สิเป็นชุดนี้พี่น้องครับเลขแม่นางนอนนี่ห้าห้าเนาะเลขปู่ขาวยานาคนี่หนึ่งเจ็ดนะครับเพิ่นเน้นหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดนี่มาจากเจ็ดหนึ่งสามหนึ่งเนาะนะครับเลขอันน้ำเอียงก็นะครับนี่ล่ะนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดคุณแม่มุกดาหารนะครับเพิ่นแบ่งปันมาเด้อนะครับตองวดเพิ่นทิดแดงว่าสิลงแต่หลายมื้อแล้วครับบ่ได้ลงจักเทื่อซั่นนี้ก็เลยอนุญาตเอามาเว้าร่วมกันในคลิปนี้เลยนะครับพี่น้องผมเนาะย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขนะครับทายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นำกันตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนาะนะครับเอามักน้ำเพิ่นกะจังจวดจาดฝ่าวเลาะหาลอตเตอรี่เด้อพี่น้องผมมักบ่คือเพิ่นบ่ถือกันบ่ตรงกันขออนุญาตแนะนำว่าให้ผ่านพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ